วิธีคัดลอกลิงก์ YouTube ง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ วิธีคัดลอกลิงก์ YouTube นะคะ อันดับแรกนะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน YouTube แตะเข้ามาเลย ถัดมาไปแตะ U นะคะ มุมด้านล่างขวาที่เขียนว่า U แตะเข้ามา ถัดมาเจอหน้าต่างนี้ให้ไปคำว่า View Channel ถัดมาจะเจอจุดไข่ปลาสามจุดเรียงกันที่อยู่มุมบนขวา ไปแตะตรงนี้เลยนะ และเจอคำว่าแชร์ ให้แตะคำว่าแชร์ แตะ Copy Link ลิงก์ถูก Copy เรียบร้อยแล้ว เราก็นำลิงก์นี้ไปวางหรือแชร์ให้กับเพื่อนได้เลยค่ะ กดแชร์ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ง่ายมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเลิฟกดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย